ไหนๆเข้าฟรีแล้วเนาะ K3 เล่า2ได้เค โอเค เล่า2มาไหม เล่า2มานะ โอเคได้อยู่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิง น้องๆ หนูๆ อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรนำไปทำตาม และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ
สวัสดีชาว PG ที่น่ารักกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Y Bounty Showdown คาร์บอยสาวของเรานั่นเองนะครับ มากันด้วยทุน 1,000 ไปกันด้วย bet 50 เหมือนเดิม ขออนุญาตปั่นมือไป ยังนิ่ง ทีที่สองยังนิ่ง ยังนิ่งอยู่ มาหน่อยเถอะลูก เอาหน่อยนะ หนู โอเค ไหลไหม ไม่ไหล ยังไงสิ อย่านิ่งนาน ไม่ชอบเลย รู้สึกไม่ดีเลย นิ่งไปปะเล่าหนึ่งเลย โอเค หมวกเล่าหนึ่งไหม โอเค เล่าเต็มเต็มไป A1 ปืนสวยจัด โอ้โห เอาเรื่อง นิ่งนานจ่ายที่เอาใหญ่เลย เอาเรื่องจัดครับ สบายสาวเรา มาดีจัดวันนี้ โอเค ไปกันต่อครับ ยังไง อ้าว ได้ลุ้น ยังไหลมาเลยปะ ตกมาเถอะนะ ตัวเดียวเอง ให้กันหน่อยนะ โอเค ยังไหลอยู่ มี A ต่อ หมวกหนึ่งปืนสองงามๆปืนสองมาแล้ว K2 มาไหม K2 มาไหม ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค scatter มา เข้าฟรี bet 50มาจัดวันนี้ ตายคูณ8 10หมุน อ้าว แตกฟรีในฟรีปะ ฟรีในฟรีเลยปะ ยัง ยอกยอก ไหลไหม โอเคเล่าคิวหนึ่ง หมวกเต็มเลยอ่ะ ไม่ให้กันหน่อยเลยอ่ะ มาอีกไหม ยัง โอเค มีเหล้า เคไหมอ่ะ เคเยอะนะ โอ้โห เค มาหน่อยนะ ไหนๆก็ฟรีแล้วเนาะ A3 เล่าสอง ได้เคส โอเค เล่าสองมาไหม เล่าสองมานะ โอเคได้อยู่ ไม่ว่ากัน กะไรอยู่ บายลุยกันต่อสามหมุน อย่านิ่งได้ปะสามหมุนเนี่ย โอเคเล่าเจอะไรก็ได้ โอเคมีสองอย่างเลยบวกหนึ่ง บวกหนึ่งก็ได้หนู หมุนสุดท้ายครับโอเค ถือว่าได้อยู่ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ